ผู้เดยาอกว่าที่สถานีลานโตที่สถานีลา,านโต 好好做，走走的。 สถานีเพชรบุยีสถานีหัวหินเป็นสถานีต่าไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่นของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการขับการรถไฟอย่างเต็ม 好好